สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Autos วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมรีวิวรถยนต์ที่กำลังมาแรงมากในตอนนี้กับ Toyota Cross รถ SUV ขนาดเล็ก ที่ผสมผสานความสปอร์ตความประหยัด และความอเนกประสงค์ไว้ได้อย่างลงตัวเหมาะกับการใช้งานในเมือง และก็สามารถออกทริปต่างจังหวัดได้สบาย ฮ่าฮ่ามาเริ่มกันที่ภายนอกของเจ้า Cross กันก่อนเลยครับดีไซน์ของรุ่นนี้ถือว่าทันสมัยมาก ด้วยเส้นสายที่ดูแข็งแกร่งกระจังหน้าขนาดใหญ่ ผสมผสานกับไฟหน้าเลดทรงเฉียบคมให้ความรู้สึกดุดัน และพรีเมียมในเวลาเดียวกันด้านข้างตัวรถดูบึกบึน ด้วยโป่งล้อที่ออกแบบมาอย่างลงตัวล้ออัลลอยลายสปอร์ตขนาด สิบเจ็ด นิ้วยิ่งเพิ่มความเท่ให้กับตัวรถไม่ว่าจะมองมุมไหน ก็รู้สึกถึงความคล่องตัว ความแข็งแรงในแบบ SUV ตัวจริง ในส่วนของท้ายรถก็ไม่ธรรมดาเช่นกันครับไฟท้ายเลดแบบ signature พร้อมสปอยเลอร์ท้าย เสริมความสปอร์ตบวก กับดีไซน์กันชนที่ดูแน่นหนาทำให้ภาพรวมของ Yaris Cross ดูน่าใช้งาน และมีความมั่นใจทุกครั้งที่ขับบนท้องถนน ต่อกันที่สมรรถนะการขับขี่ครับ Toyota Yaris Cross มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน สาม สูบขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร ให้กำลังสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยหก แรงม้าส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องความนุ่มนวลและประหยัดน้ำมันการขับขี่ในเมืองถือว่าตอบโจทย์มากครับพวงมาลัยเบาคล่องตัวเข้าโค้งนิ่งระบบกันสะเทือนเซตมาดีสำหรับถนนในเมืองไทยไม่ว่าจะหลุมบ่อหรือเนินก็ซับแรงกระแทกได้ดี และในบางรุ่นย่อยยังมีระบบไฮบริดให้เลือกใช้อีกด้วยครับช่วยให้ประหยัดน้ำมันได้มากขึ้นไปอีกเหมาะสำหรับใครที่ต้องขับรถระยะไกล เป็นประจำหรือคนที่อยากลดมลพิษ และรักษาสิ่งแวดล้อม มาดูภายในห้องโดยสารกันบ้างครับ Toyota Yaris Cross ภายในตกแต่งด้วยวัสดุคุณภาพดีเบาะนั่งให้ความสบายรองรับสรีระได้ดีทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสารพื้นที่ภายในกว้างขวางพอสมควรเบาะหลังสามารถพับแยกได้แบบ หกสิบ สี่สิบ ทำให้เพิ่มพื้นที่เก็บของด้านหลังได้มากขึ้นเวลาไปเที่ยว หรือขนของก็สบายมาก คอนโซลกลางออกแบบมาอย่างเรียบง่าย แต่มีฟังก์ชันครบไม่ว่าจะเป็นหน้าจอสัมผัสแบบ floating ขนาด เก้า นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบปรับอากาศอัตโนมัติ และพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันที่ใช้งานง่าย ในด้านความปลอดภัย Toyota Yaris Cross ก็ไม่น้อยหน้าใครครับมาพร้อมกับระบบ Toyota Safety Sense เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน พร้อมกับระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนและยังมีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ซึ่งหาได้ยากในรถระดับนี้ ในเรื่องของราคานั้น Toyota Yaris Cross ในประเทศไทยเปิดตัวมาหลายรุ่นย่อย โดยรุ่นเริ่มต้นจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสน สี่หมื่นเก้าพัน บาท ไปจนถึงรุ่นท็อปที่ราคาประมาณ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่แข่งขันได้ในกลุ่ม B SUV และยังได้เทคโนโลยีความปลอดภัยที่ครบถ้วนรวมถึงดีไซน์ และความประหยัดที่โดดเด่น สรุปโดยรวม Toyota Yaris Cross เป็นรถ SUV ขนาดเล็กที่น่าสนใจมากเหมาะสำหรับคนเมืองที่ต้องการรถที่ขับง่ายประหยัดน้ำมัน และมีดีไซน์ทันสมัย หรือแม้แต่คนที่อยากได้รถสำหรับขับเที่ยวกับครอบครัวก็ยังตอบโจทย์ด้วยพื้นที่ภายในที่กว้าง และระบบความปลอดภัยที่มั่นใจได้ ถ้าคุณกำลังมองหารถ SUV ไซส์กำลังดีขับสนุกประหยัด และมีดีไซน์ทันสมัย Toyota Cross คือตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้ามครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Feroz Autos ของเราด้วยนะครับ เจอกันใหม่